สรุปยอดขายรถ PPV ในบ้านเรา Toyota Fortuner ยังยึดครองอันดับหนึ่งได้อย่างเหนียวแน่น ซึ่งทิ้งห่างอันดับ 2 ไปเยอะพอสมควร ในส่วนของ Isuzu Mu-X ก็ยึดครองอันดับ 2 ได้ตั้งแต่ เปิดตัวที่ผ่านมา เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามียอดขายกันมากเท่าไหร่ สวัสดีครับวันนี้จะมาสรุปยอดขายสำหรับรถ PPV นะครับในเดือนที่ผ่านมานะครับว่ารถ PPV ในบ้านเรานี้มียอดขายรวมเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้า Toyota Fortuner นะครับ Isuzu Mu-X นะครับ Pajero Sport นะครับแล้วก็ในตัวของ Ford Everest นะรวมไปถึง Nissan Terra นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปสรุปกันว่านะครับว่าแต่ละค่ายนะว่าขายกันได้กี่คันนะครับสำหรับในเดือนที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของ Ford Everest นะในตัวใหม่นี่ยังไม่มีรถนะครับก็เปิดจองแล้วแต่ยังไม่มีรถนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยว่าแต่ละรุ่นมียอดขายกันเท่าไหร่ ที่เจ้าตลาดอย่าง Toyota Fortuner นะครับก็ยึดตำแหน่งอันดับหนึ่งไว้ ได้อย่างยาวนานนะโดยขายได้ทั้งหมดนะครับในเดือนที่ผ่านมา 2,607 คันนะครับก็ถือว่าเป็นยอดขายที่ว่า นำโด่งแล้วก็ทิ้งห่างอันดับ 2 อยู่ถึงเกือบ จะพันคันเลยนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ หน้าตารูปร่างก็ถือว่าหล่อนะก็สวยนะครับในส่วนออปชันนี้ก็ถือว่า มีให้เยอะพอสมควรนะสำหรับ เจ้า Toyota Fortuner นะครับก็ทิ้งห่างอันดับ 2 ไปเยอะพอสมควรนะครับในส่วนอันดับ 2 ก็จะเป็นทางด้านของ Isuzu Mu-X นะครับ ในส่วนของ Isuzu Mu-X นะครับก็ทำยอดขายไปได้ประมาณ 1,000 กว่าคันนะครับ 1,947 คันนะครับก็ถือว่า เป็นอันดับ 2 ที่ตามหลังเจ้าตลาดอย่าง Fortuner อยู่เยอะพอสมควรนะก็ถือว่ากระแสก็ยังมาแรงอยู่ครับสำหรับเจ้า Isuzu Mu-X นะครับ ในรุ่นตัวใหม่นี้นะก็ถือว่าออปชันแล้วก็ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะก็ยึดอันดับ 2 มาได้ตั้งแต่เปิดตัวนะครับก็ เคยขึ้นอันดับ 1 นะในช่วงที่เปิดตัวแรกๆนะครับในเดือนธันวา ในส่วนอันดับ 3 ครับก็เป็นเจ้า Mitsubishi นะครับ Pajero Sport ก็ถือว่าขายกันมาอย่างยาวนานนะสำหรับ Mitsu นะครับก็มียอดขายทั้งหมดอยู่ที่ 749 คันนะครับก็ถือว่าทิ้งห่างอันดับ 1 กับอันดับ 2 อยู่เยอะพอสมควรนะสำหรับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport นะครับก็มีออปชันมาให้เยอะนะครับรวมถึงตัวรถก็เพิ่มสีแดงขึ้นมาใหม่นะก็คือคันนี้เลยก็ถือว่าออปชันก็ให้เยอะราคาก็ยังเท่าเดิมนะครับก็เป็นรถ PPV อีก 1 รุ่นนะก็ยึดอันดับ 3 มาได้ครับ749 คันนะครับก็ทิ้งห่างอันดับ 1 กับอันดับ 2 อยู่เยอะพอสมควรนะครับก็ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นนะที่น่าใช้อยู่สำหรับ Pajero Sport นะครับ ไม่ว่า ก็ผ่านมาแล้วนะครับสำหรับ 3 อันดับแรกนะสำหรับ PPV ในบ้านเรานะมียอดขายกัน ก็ถือว่าห่างกันพอสมควรนะสำหรับอันดับ 1 2 3 นะเดี๋ยวเรามาดูอันดับ 4 กันนะครับว่าเป็นรุ่นไหน ในส่วนของอันดับ 4 นี้นะครับรถยังไม่มีนะแต่ว่าก็เปิดจองไปแล้วนะอันนี้เป็น รถที่เอาโมเดลเดิมมาขายนะครับก็เป็นเจ้า Ford Everest นะครับที่มีการเปิดตัวรุ่นใหม่ไปในช่วงงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะในส่วนตัวเดิมครับก็ยังขายได้อยู่ที่ 310 คันนะครับก็ถือว่าเป็นยอดที่ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะก็ เป็นโมเดลเดิมนะครับในส่วนโมเดลใหม่นี้นะก็มีการเปิดราคาแล้วก็ มียอดจองมาแล้วนะแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้รถวันไหนนะครับก็สามารถเข้าไปเช็คได้ที่ศูนย์นะครับว่าจะมีรถให้วันไหนนะสำหรับเจ้า เอเวอเรสต์ตัวใหม่นะครับก็มีเปิดตัวมา สักพักแล้วนะตั้งแต่งานมอเตอร์โชว์นะครับก็มีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินอีกนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่สีนะครับก็ลองไป search หาใน Google ดูหรือว่าจะไปสอบถามที่ศูนย์ก็ได้นะครับสำหรับเจ้า Ford Everest ตัวใหม่นะก็ถือว่าออกมามีออปชันแล้วก็หน้าตาที่ดูบึกบึนแล้วก็เข้มแข็งกว่าเดิมนะครับสำหรับ Ford Everest นะมียอดขายก็คืออยู่ที่310 คันนะแต่เป็นโมเดลเดิมนะครับส่วนโมเดลใหม่ก็ยังรอรถอยู่นะครับก็มีการเปิดจองไปแล้วนะราคาก็สามารถโทรสอบถามที่ศูนย์เลยว่าจะไปที่ศูนย์บริการกันนะครับสำหรับในส่วนของเรื่องราคาสำหรับเจ้า Ford Everest ตัวใหม่นี้นะหรือว่าจะเช็คทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ในส่วนของอันดับ 5 นะครับก็จะเป็นเจ้า Nissan Terra นะครับที่เพิ่ง minor change มาแล้วก็ เพิ่มสีมาก็เป็นสีแดงครับในส่วนออปชันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับมีมาให้เยอะมากๆเลยครับรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกนะไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในก็ถือว่าเป็น PPV ที่น่าใช้อีก 1 รุ่นนะครับซึ่งมียอดขายก็อยู่ที่อันดับ 5 นะครับในบ้านเราก็มียอดขายอยู่ที่ 157 คันนะครับก็ถือว่าเป็นยอดขายที่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้า Nissan Terra นะครับแม้ว่าจะใส่ออปชันมาเยอะ นะผมว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะสำหรับเจ้า Nissan Terra นะครับเพราะว่าออปชันภายในก็ถือว่ามีมาให้เยอะนะรวมถึงมีจอกลางมาให้ด้วยนะ ในส่วนของสรุปยอดขายสำหรับ PPV นะครับก็จะประมาณนี้นะครับตั้งแต่อันดับ 1 ถึงอันดับ 5 นะครับก็จะมี เจ้า Toyota Fortuner อันดับ 1 ส่วนอันดับ 2 ก็เป็น Isuzu Mu-X นะครับอันดับ 3 ก็จะเป็น Mitsubishi Pajero Sport ในส่วนอันดับ 4 ก็จะเป็นเจ้า Ford Everest นะซึ่งยังขายในโมเดลเดิมอยู่ในส่วนโมเดลใหม่ก็มีการเปิดจองไปแล้วนะครับ ในส่วนอันดับ 5 ก็จะเป็นเจ้า Nissan Terra นะก็ถือว่าทั้ง 5 อันดับนี้ก็เป็น PPV ที่ได้รับความนิยมในบ้านเรานะครับสำหรับข้อมูลนะอาจจะมีความผิดพลาดประการใดก็ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าใครมี ข้อมูลหรือว่า จุดไหนที่อาจจะผิดพลาดไปก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ